พี่อาร์มว่าไงคะภรรยาลุคนี้ในรอบสามปี
ดีครับเหมือนเปลี่ยนเมียใหม่ครับผม
อ่า
คือเราจะชอบแซวเขาเพราะว่าเขาจะชอบถามคือคือต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนนะครับว่าในโซเชียลเนี่ยก็จะมีแฟนๆของคุณน้ำฝนเนี่ยเข้ามาคอมเมนต์ค่อนข้างเยอะทีเดียวตั้งแต่สมัยก่อนขอเขาแต่งงานนะตอนคบกันใหม่ๆสังเกตว่าเขาจะค่อยๆผมแบบสั้นลงเรื่อยๆคือตอนตอนคุยกันแรกๆเนี่ยครับผมยาวถึงประมาณแบบเกินเกินเกินกลางหลัง
กลางหลังละครติดละคร
แล้วพอตัดไปเรื่อยๆเนี่ยตัดประมาณเริ่มจะเป็นบ๊อบแบบบ๊อบเทแล้วอ่ะอ่า
อืม
เริ่มสั้นขึ้นเรื่อย
เริ่มซอยลงเรื่อยๆแล้วก็จะมีคนเข้ามาเม้นต์ใน ไอ จี เขาแล้วก็ใน ไอ จี อาร์มพิพัฒน์เนี่ยว่าชอบพี่ฝนผมยาวจังอะไรเงี้ยครับแล้วพอเขาผมยาวก็ทุกคนก็เหมือนลืมเรื่องนี้ไป
อืม
อืม
แล้วพอตัดชุบชอบพี่ฝนผมยาวค่ะ <laughs> เราก็จะแบบว่าไม่เป็นไรนะเขาไปทำบุญลูกเดี๋ยวผมก็ยาว
อืม อืม
เราเราแล้วแต่จริงครับจะเป็นทรงไหนก็เราก็เปลี่ยนใจไม่ได้อยู่แล้วครับ
เออ
เหมือนเดิมก็พูดไป
ครับ
<laughs> ร้องไห้ทำไมคะ
เราให้ดีใจครับผม
<laughs> อ๋อค่ะพี่ฝนตัดผมใหม่ค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อืมอันนี้คือในรอบกี่ปีอะคะ
โอ้ในรอบประมาณสักสักสามปีได้ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือไว้สั้นอย่างนี้ตลอดใช่ไหมคะแล้วก็
สามปี
ค่ะ
มีช่วงที่ติดถ่ายละครมันก็ยาวยาวยาวไปเรื่อยๆจนก่อนที่จะตัดเนี่ยก็คือเอ่อต้องรอละครปิดหมดครบทุกเรื่องเพราะว่ามัน continue ไปแล้วมันต่อเนื่องเรียบร้อยอะไรเงี้ยค่ะพอละครปิดหมดครบทุกเรื่องปุ๊บก็ไปตัดเลยแต่ว่าตัดครั้งนี้ก็ตั้งใจว่าจะเอาผมไปบริจาคให้ผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งด้วยอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าคือเป็นคนผมเส้นผมแข็งแรงมาก
อืม อืม
อืม
อืม
แล้วก็ผมมามันยาวมากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราได้ทำประโยชน์ให้กับใครสักคนหนึ่งอีกสักชีวิตหนึ่งอ่ะแค่นั้นเราก็มีความสุขแหละ
อือหือ
เป็นเป็นตั้งเป็นความตั้งใจเดิมตั้งแต่ไว้ผมยาวเลยไหมคะ
เพิ่งมาคิดก่อนที่จะตัดผมประมาณสักสามสี่เดือนเนี้ยค่ะคือปกติมันจะต้องเติมโคนสีผมตลอดอะไรเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เอ่อพอเราเริ่มคิดว่าเราจะบริจาคเส้นผมอะค่ะก็คือเว้นจากการทำสีผมอย่างน้อยเว้นจากการทำเคมีใดๆเลย
อืม ค่ะ
อืม
อย่างน้อยสามเดือนแต่ฝนเอาเว้นไปประมาณแบบนานแล้วอะประมาณห้าหกเดือนอยู่แล้วอะมันก็เลยแบบโอเคไหนๆเราไม่ได้ทำมานานแล้วเราก็เลยตั้งใจว่าโอเคงั้นผมเราก็พร้อมที่จะบริจาคได้เราก็บริจาคเลย
คือตอนแรกก็ต้องต้องบอกว่าชื่นชมเขานะครับแล้วก็เข้าใจว่าเขาจะตัดทรงเดียวกับเราจะได้
อืม
เกิน
จะได้แบบคือแทนที่จะบริจาคได้แค่วิกเดียวเนี่ยก็จะเป็นสองวิกไอ้เราก็แบบจะได้ชื่นชมแบบ
เกินไป ไม่
double พอไปถึงร้านพี่เจนเอ่อเออัลติเมทอ่าใช่ไหม
ไม่ใช่ ตัดทางนี้นี่พี่อาร์มก็เป็นคนตัดให้ด้วยนะคะหนึ่งช่อ
ก็เขา คือเรานึกว่าตรงนี้เรากะแบบเอาแล้วเว้ยอ่าปรากฏผูกตรงนี้ว่ะเราก็อ่า
ลองทรงอะนะ
เออ
โอ้ยจะดีเหรอลองทรง
ยุคใหม่แล้วผู้หญิงเขาเท่าเทียมผู้ชาย
สั้นขนาดนี้เลย
อันนี้ได้ลองเลยรู้ว่าถ้าลูกชายหน้าตาจะเป็นยังไง
อืม
อืม <laughs> คือ
ก็เขาตอบมาก็ดีใจครับ เพราะว่าอันนี้ต้องสารภาพคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อบางคนเนี่ยจะแบบมีรู้จักสถาบันอะไรเงี้ยนี่คนนี้ก็พยายามมากนะครับในการที่แบบเอ่อไปส่องตามแบบสถาบันอ่าตามแบบที่เขามี
สถานพันมะเร็งหรือว่าที่เขารับบริจาคเส้นผมอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าก็พอเราตั้งใจจะบริจาคเนี้ยเราก็ต้องหาข้อมูลหน่อยว่าที่ไหนเขารับ
ใช่ใช่ อืม ครับ อืม
แล้วเขารับแล้วมีขั้นตอนยังไงบ้างหรือเราต้องดูแลตัวเองดูแลเส้นผมยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ซึ่งบางแห่งไม่ได้ไม่พูดถึงนะครับแต่ว่าติดต่อไปแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้ไม่รับ
อืม เออ
ก็เลยเนี่ยค่ะเจออันมูลนิธินี้
แล้วไปเจอ Facebook อันนี้พอดี
ใช่ค่ะในในไอของพี่ที่เขาเคยบริจาคเราก็
อยาก
อืม
เนี่ยค่ะประโยชน์ของโซเชียลจริงๆมันก็มีนะคือเราก็เห็นว่าเออเขาเคยบริจาคเส้นผมเราก็ย้อนกลับไปดูไอจีเขา
อืม
ปรากฏว่าโอ้เขามีเขียนข้อมูลไว้เยอะเลยอะไรเงี้ยเราก็ไป
ใช่
search อีกนิดหน่อยเราก็ได้ได้แบบได้รู้ข้อมูลแล้วก็ได้บริจาค
อืม
คือบริจาคผมไม่พอยังต้องเตรียมเงินส่วนหนึ่งแต่ไม่กี่ร้อยบาทนะครับเป็น
ค่ะ
ค่ะ
ค่าเขาเรียกว่าถักวิก
ทอวิกก็คือเริ่มต้นถ้าถ้าเป็นของมูลนิธิที่ผลบริจาคนะคะคือมูลนิธิชื่อว่าเอ่อจากนางฟ้าถึงคุณวันใหม่อันเนี้ยเขาก็จะมีเริ่มให้เราบริจาคค่าทอด้วยเริ่มจากสามร้อยห้าสิบบาทเองแต่ว่าใครอยากจะบริจาคห้าร้อยหรือพันหนึ่งหรือสองพันก็ได้เพราะจริงๆแล้วการทอวิกอะค่ะหัวหนึ่งอะต้องใช้ผมของคนสี่คนแล้ว
อ่าถักวิก อืมอืม
อื
อืม
ก็ค่าทอจริงๆคือหัวละสองพันคือมันก็มันก็มีราคาที่แพงอยู่แล้วยิ่งผมจริงอะไรเงี้ยมันก็คือถ้าสมมติว่าไปซื้ออะผมจริงมันจะแพงมาก
ม
เราก็รู้สึกว่าโอ้ผมเราถ้าได้ทำประโยชน์ละเราก็
อืม
happy แล้ว
อืม
อืม
สุดท้ายก็เลยขาย
ไม่ใช่บริจาค
อ๋อ
นี่แหละค่ะคือคือหลายคนอ่ะกังวลประมาณว่ามีผมที่ยาวแต่ว่าไม่มีเงินที่จะเอาไปให้เขาไปทำวิกต่อก็เลยแบบเลือกที่จะแบบไม่
อืม
อืม
บริจาคดีกว่า
นิดเดียวจริงๆนิดเดียวเองครับ
สามร้อยห้าสิบขั้นคือขั้นต่ำของเขาคือสามร้อยห้าสิบคือเหมือนเราก็ได้ร่วมทำบุญด้วยแล้วก็เดี๋ยวคนอื่นๆเขาก็จะช่วยกันสมทบในการทำวิกเองซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
อืม
ผลว่ามันมันมีประโยชน์มากกับเงินเงินเพียงเล็กน้อยแต่กับผมเราที่เราไม่ได้ใช้แล้วอ่ะแต่ไปเป็นประโยชน์ให้กับคนที่เขาได้ต่อกำลังใจเติมกำลังใจให้เขาอะผลว่ามันดีรายการผลเขาก็จะเริ่มทำแคมเปญปีหน้าเหมือนกันค่ะเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเรื่องแบบตัดผมเราไปบริจาคเป็น
อืม เออ อืม
เอ่อไปทอวิกให้กับผู้ป่วยมะเร็งอะไรเงี้ยค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วผมผู้ชายก็บริจาคได้
ใช่ผู้ชายก็บริจาคได้
อืม
เดี๋ยวเริ่มดีกว่า
ไว้ผมยาว
ไว้ผมอยาก
<laughs>
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ